นี่คือเสียงของหยกธนลภที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เล่นๆแต่จะมาเพื่อพร้อมรบ นี่คือหยกธนลภยืนอยู่ที่นี่ไม่ได้เล่นๆแต่จะมาเพื่อสู้รบ จะทำจริงไม่ใช่พูดเพื่อหลอกขาย ไม่ใช่พรรคการเมืองที่ไม่มีความละอาย หลอกประชาชนเป็นคณะตลกร้าย ก็อยากฝากชื่อหยกธนลภนี้เอาไว้ทำทางเท้าทางเรือทางคมนาคม สนามหลวงแต่ก่อนเป็นที่เล่นว่าวตามลม ตอนนี้เป็นสนามห่วงปรับไปตั้งสองคนทวงคืนสนามหลวงให้เป็นพื้นที่ประชาชน ในโรงเรียนง่ายๆก็เสรีทรงผมควรหยุดอ้างในเรื่องของความไม่เหมาะสม บางคนผมสั้นผมเกรียนชั้นมัธยมทำอย่างกับว่าทรงผมมันแสดงค่าของความเป็นคน ชุดนักเรียนก็บังคับกันมาตั้งแต่โบราณลิดรอนสิทธิในเครื่องแบบนี่มันเผด็จการ เมื่อไหร่คนไทยจะเลิกกับไหว้หมอบคลานรอวันพังทลายของระบบที่มันดักดาน อุปกรณ์กีฬาคุณภาพต้องดี เรื่องห้องน้ำต้องทำให้มันดีๆ มีผ้าอนามัยแจกให้ใช้กันฟรีๆ เรื่องความปลอดภัยต้องมีมากกว่างานพิธี นี่แค่ส่วนหนึ่งของนโยบายและวิสัยทัศน์ที่มี นี่คือเสียงของหยกธนลภที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เล่นๆแต่จะมาเพื่อพร้อมรบ นี่คือหยกธนลภยืนอยู่ที่นี่ไม่ได้เล่นๆแต่จะมาเพื่อสู้รบ ขบวนเสด็จก็มาจากเงินภาษี พยายามแล้วที่จะมองหาในข้อดี
ดีที่รู้ข้อนึงคือดีไม่ห่างเหิน
เสด็จแต่ละทีคนไร้บ้านก็ต้องระหกระเหิน รับรู้แค่ที่อวยตนและตอบด้วยคำชมที่ตื้นเขิน
ตามมาเก่งมากขอบใจ
ร่วมปรึกษาหาแนวทางเพื่อแก้ไข สร้างอาชีพให้คนไร้บ้านและจัดหาที่อาศัย ที่ดินในทุนร้างๆนั้นมีเอาไว้ทำไม ที่ทิ้งว่างๆนั้นทิ้งไว้ให้พ่อใคร สนับสนุนส่งเสริมความหลากหลาย พัฒนาให้พระนครก้าวหน้าก้าวไป มีสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย สิ่งที่เสนอจะสนองเพื่อกรุงเทพพร้อมไฟ จะตั้งใจรับฟังเสียงของประชาชน ปลดแอกใบสั่งที่เอามาจากเบื้องบน ร่วมกันผลักดันตระหนักเรื่องสิทธิมนุษยชน เพื่อทำให้คนนั้นสมกับเป็นคน ปรับลดอายุผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั่วไปเยาวชน ให้ใช้สิทธิตั้งแต่อายุ สิบห้า เพราะชีวิตที่ดำเนินการเมืองก็ส่งผล ในทุกเสียงของประชาชนล้วนมีคุณค่า และการเลือกตั้งจะแสดงให้เห็นทั่วหน้าวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ลงทะเบียนรักษาสิทธิยืนยันตัวตนผ่านเว็บไซต์กัน สิบหก กุมภาพันธ์ วันเลือกตั้งฝากไว้ให้จำ เลือกหยกเขตพระนครเพื่อกรุงเทพพร้อมไฟ นี่คือเสียงของหยกธนลภที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เล่นๆแต่จะมาเพื่อพร้อมรบ นี่คือหยกธนลภยืนอยู่ที่นี่ไม่ได้เล่นแต่จะมาเพื่อเปลี่ยนระบบ